แจงนอทกองสลากพลัสถอนเงิน สามร้อยสิบหก ล้าน เหลือติดบัญชีหมื่นบาท คาดเบิกก่อนอายัดเพียงวันเดียว แหล่งข่าวยุติธรรมเผย กรณีสวสมชาย สงสัย ดี เอส ไอ ปล่อย ซี อี โอกองสลากพลัส ถอนเงิน สามร้อยสิบหก ล้าน เหลือติดบัญชีหมื่นเดียว ยันเป็นเพียงหนึ่งในแปดบัญชีทั้งหมด พบโอนยังคนใกล้ชิดเพียงวันเดียวก่อนถูกอายัด จากกรณีนายสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาหรือสวตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากของบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ของนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์หรือน็อตกองสลากพลัสที่มีการปล่อยให้เบิกออกไปจากบัญชีกว่า สามร้อยสิบหก ล้านบาทเหลือเงินติดบัญชีแค่หมื่นกว่าบาททั้งๆที่เป็นหนึ่งในแปดบัญชีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และปปง.ดำเนินการตรวจสอบเส้นทางการเงินพร้อมอายัดทรัพย์ในเวลาต่อมาโดยพบว่ามีการโอนออกไปช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกหก โดยปลายทางของเงินก้อนนี้คือบริษัทแทนไทยแคปิตอลของนายแทนไทยณรงค์กูล อดีตผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์ วันนี้ สิบหก กุมภาพันธ์ แหล่งข่าวจากกระทรวงยุติธรรมเปิดเผยกรณีดังกล่าวว่าจากการตรวจสอบพบว่าเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม เวลา สิบนาฬิกา คณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญาขอออกหมายจับนายพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ซึ่งศาลมีคำสั่งยกคำร้องต่อมาเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ดี เอส ไอ จึงได้ทำหนังสือไปยังธนาคารเพื่อขออายัดบัญชีธนาคารจำนวน แปด บัญชีที่เกี่ยวข้องในกิจการกระทั่งช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาธนาคารได้อายัดบัญชีธนาคารทั้งหมดพร้อมกับอายัดทรัพย์สินอื่นๆทั้งอสังหาริมทรัพย์และสังหาริมทรัพย์เช่นบ้านรถยนต์เป็นต้นที่มีเกี่ยวข้องกับนายพันธวัฒน์และบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมหกสี่ถึงปัจจุบันจากนั้นช่วงบ่ายในวันเดียวกันนายพันธวัฒน์ก็เดินทางมารับทราบข้อกล่าวหาทั้งนี้การอายัดบัญชีธนาคารต่างๆต้องมีหลักฐานและขั้นตอนดำเนินการชัดเจนเป็นการใช้อำนาจที่ต้องระมัดระวังกรณีที่สวตั้งข้อสังเกตคงอยากให้ ดี เอส ไอ ช่วยติดตามเส้นทางการเงินเบื้องต้นพบว่าจำนวนเงินกว่า สามร้อยสิบหก ล้านบาทที่ถูกถอนออกไปและเหลือติดบัญชีเพียงหมื่นบาทเป็นหนึ่งในแปดบัญชีที่ถูกอายัดซึ่งเป็นบัญชีในส่วนบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์คาดว่าวันที่ถูกถอนเงินไม่ใช่วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมเพราะติดวันอาทิตย์เป็นวันหยุดน่าจะถอนออกระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคมก่อนถูกอายัดเพียงวันเดียวหรืออาจเป็นช่วงเช้า สามสิบเอ็ด มกราคม ก่อน สิบสอง นาฬิกาไปยังบุคคลใกล้ชิดถือเป็นหลักฐานสำคัญเพราะนายพันธวัฒน์เป็นเพียงหนึ่งในเครือข่ายเท่านั้นและมีนายทุนอยู่เบื้องหลังซึ่ง ดี เอส ไอ มีข้อมูลบางส่วนแล้วอย่างไรก็ตามสำหรับบัญชีธนาคารทั้งแปดบัญชีสามารถอายัดแล้วร่วมสองล้านบาทสำหรับบัญชีต้องสงสัยที่เหลือจำนวนเงินเพียงหมื่นบาทเมื่อตรวจสอบย้อนหลังพบพฤติการว่าจะใช้บัญชีนี้เบิกถอนเงินสดเป็นประจำก่อนหวยออกทุกงวดอยู่แล้วตามปกติและเหลือติดบัญชีจำนวนไม่มากเพราะต้องถอนเงินสดมาหมุนเวียนในการซื้อขายลอตเตอรี่สแกนลอตเตอรี่เข้าระบบและลูกค้าต้องโอนเงินซื้อหวยเข้าบัญชีดังกล่าวจากนั้นก็ถอนเป็นเงินสดทำกิจการลงทุนอย่างนี้ทุกรอบซึ่งหากตรวจสอบย้อนหลังดูพบว่าก็เป็นแบบนี้ทุกครั้งไม่ใช่เกิดเป็นคดีแล้วถอนเงินสดออกจนผิดสังเกตทั้งนี้บุคคลที่รับโอนเงินจากนายพันธวัฒน์อยู่ในข่ายอาจถูกดำเนินคดีข้อหาร่วมกันฟอกเงินได้ซึ่งขณะนี้คณะพนักงานสอบสวนกำลังเร่งดำเนินการสอบสวนตามขั้นตอนอย่างต่อเนื่องและพบมีบุคคลที่เกี่ยวข้องหลายราย